สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลโอนะคะ ที่โชว์รูมรถสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะ โชว์รูมของเรามี สอง สาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ สาขาที่ สอง อยู่บ้านเก่าซอย สิบสอง อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมรถสวยๆ คันนี้นะคะนิสสันอเมร่า หนึ่งจุดสอง อี ปี ห้าเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันเลยค่ะ เรามาชมด้านหน้ารถเลยนะคะ โคมไฟหน้านะคะ จะใส่กิ้งเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มีโลโก้นิสสันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูยางนะคะ เราเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นนะคะ ยางของ Maxxis ปี ยี่สิบ นะคะ ก็จะเป็นแม็กอันลอยนะคะ สีโครเมียมนะคะ สวยมากเลยค่ะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ รถคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของรถนะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์นะคะ แบบเดิมๆมาจากรถเลย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้สามจุดเลยนะคะ คันนี้ค่ะ สวยงามมากค่ะ คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ นี่นะคะ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่ค่ะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ หน้าคอนโซลก็จะมีเครื่องเล่น กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องรถคันนี้นะคะ แบตเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ มีแบตเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ มีเปลี่ยนไส้กรอง เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รถคันนี้ คือออกรถไปนี่คือการใช้งานไม่ต้องห่วงเลยนะคะ นิสสันอเมร่า หนึ่งจุดสอง อี ปี ห้าเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ เป็นพยาบาลนะคะ เอารถมาเทิร์นเป็นรถกระบะสี่ประตูไปนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ออกรถจากร้านเราไปนะคะ เราก็มีบริการหลังการขายนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกที่จะมาดูรถที่ร้านนะคะ เรามีบริการรับส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ย้ำนะคะ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะ สนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์เซลโอนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง สี่ เก้า สี่ ห้า หก นะคะสำหรับคลิปนี้เซลโอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย